ความชอบ ความชัง ชอบคืออะไร ชังคืออะไร มีความสัมพันธ์กันอย่างไร มาชำแหละดูกันดีไหม จริงๆแล้ว ชอบอาจจะชอบก็ได้ ชอบอาจจะชังก็ได้ ชังอาจจะชังก็ได้ ชังอาจจะชอบก็ได้ ชอบเป็นชอบ เช่น มนุษย์ทั้งหลายมีความชอบเหมือนกันอยู่ประการหนึ่ง คือชอบสิ่งที่ถูกใจ ถ้าถูกที่ใจกำหนดไว้แล้วก็ชอบ เจอทีไรก็ชอบ เพราะใจมันกำหนดแบบแห่งความชอบไว้แล้ว ชอบเป็นชัง เช่น คนที่ชอบหรือสิ่งที่ชอบทั้งหลายนั่นแหละ ให้อยู่ด้วยนานๆเถอะ จะค่อยๆชิน ชินมากๆเข้า จะค่อยๆชืด ชืดมากๆเข้า จะค่อยๆชา ชาไปนานๆ ความรู้สึกชอบจะหายไป กลายเป็นเฉย จากนั้นมีอะไรที่ไม่ได้ดังใจ ก็จะไม่ชอบขึ้นมา เมื่อไม่ชอบบ่อยๆ ก็กลายเป็นชังได้ ด้วยเหตุนี้ คู่รักที่หวานปานจะกลืนกิน ก็หย่าร้างมาแล้วมากต่อมาก หากไม่มีหลักธรรมประคองไว้แล้วไซ ยิ่งชอบรุนแรง ก็ยิ่งเสี่ยงต่อความชังรุนแรง เหมือนลวดที่ถูกดึงขึ้นมาก เวลาเด้งลงก็จะลงต่ำมากเช่นกัน ชังเป็นชัง เช่น คนที่ว่าเรา กล่าวหาเรา ทำร้ายเรา หรือฉ้อโกงเราอย่างไม่เป็นธรรม นึกถึงทีไรก็ชังทุกที หากไม่แก้ให้เป็นธรรม อาการชังจะยังคงอยู่ ยกเว้นเมื่อจะเข้าอรหันต์ ก็ต้องละให้ได้ แม้สิ่งที่น่าชังอย่างยิ่ง ชังเป็นชอบ เช่น คนที่หมั่นไส้กันตอนแรกพบ พอได้คบกันไป มักชอบใจกัน เพราะความหมั่นไส้นั้น เป็นอาการของกรรมเก่าที่เคยมีต่อกันมา โอกาสที่จะสานสัมพันธ์ต่อจึงง่ายมาก จากตัวอย่างดังกล่าว อาจกล่าวได้อีกนัยหนึ่งว่า มีชอบในชอบ ชอบในชัง ชังในชัง และชังในชอบ นั่นแสดงว่าความชอบกับความชังมันอยู่ด้วยกันเสมอ และทุกอย่างสามารถชักชวนให้ชอบหรือชังก็ได้ในเวลาเดียวกัน เช่น บางคนอาจจะชอบทะเล แต่ก็ชังเวลามีพายุคะนอง ท้องทะเลปั่นป่วนด้วยคลื่นใหญ่อันตรายยิ่งเป็นต้น ในกรณีนี้ ทั้งชอบและไม่ชอบทะเลในเวลาเดียวกัน ดังนั้น ความชอบและความชังจึงไม่ใช่สาระโดยตัวมันเอง เป็นเพียงอารมณ์ที่เกิดขึ้นมาตามปฏิสัมพันธ์แห่งใจที่กำหนดไว้กับสิ่งเร้าเท่านั้น เปลี่ยนการกำหนดหรือเปลี่ยนสิ่งเร้า ชอบชังก็เปลี่ยนไป แล้วใจมนุษย์มีปฏิกิริยานี้ขึ้นมาเพื่ออะไรเล่า ชอบและชังนั้น ใจสร้างขึ้นมาเพื่อเสริมปณิธานต่างๆ ให้เข้มข้นทรงพลัง จะได้บรรลุความสำเร็จโดยเร็ว ดังนั้น ความเต็มเปี่ยมแห่งปณิธานอันแน่วแน่นั่นแหละ คือแก่นแท้แห่งความชอบชัง เมื่อมีความชอบแล้ว ใช้ความชอบนั้น ผูกพันกับสิ่งที่ดีอย่างเอกอุ แรงกล้า จนเป็นปณิธานอันแน่วแน่หนึ่งเดียวกันกับสิ่งนั้น ก็จะเป็นคุณมหาศาล เช่น ชอบปัญญา ชอบสมาธิ ชอบความบริสุทธิ์เป็นต้น แต่ถ้าชอบในสิ่งที่มีคุณน้อย มีโทษมาก เช่น ชอบพูดมาก ก็อาจได้รับคุณบ้าง แต่ก็ต้องรับภัยด้วย และหากชังในสิ่งที่มีภัยมาก มีคุณน้อย เช่น ยาเสพติด จนประกาศปราบปรามป้องกัน มิให้ยาเสพติดมาแผ่วพานต่อชีวิตได้เด็ดขาด ความชังนั้นก็นำชีวิตให้ปลอดภัย แต่ถ้าชังในสิ่งที่มีคุณมาก มีโทษน้อย หรือสิ่งที่มีความเป็นกลาง เช่นวัตถุ ก็จะพลาดโอกาสอันดี และมีปฏิฆะโดยไม่จำเป็น เสียอารมณ์และเสียเวลาเปล่าๆปลี้ๆ ด้วยเหตุนี้ จะชอบหรือชังไม่สำคัญ ที่สำคัญคือนำความชอบความชัง มาสร้างปณิธานอันยิ่งใหญ่ ในความสำเร็จอันควรแห่งชีวิต ให้ได้เต็มเปี่ยม จนบังเกิดผลโดยเร็วพลันทันที หากทำได้ดังนี้ ความชอบชังก็มีค่ามาก อยากได้อะไรก็ทำเอาเถิด